พอมีป้าทิมอีกแล้ว
เอาไหม
ไม่กินอะไร
เอาไหม
พอมีป้าทิมอีกแล้ว
โอ้บายบายเนี่ย
ไป
เดี๋ยว เอา
ไปป้าทิม
ไปปลาทิ
พอมีป้าทิม
เอาคือว่าแนวน่ะลูกเพราะว่าเป็นธุระอยู่ดีตัวเพิ่นบ่ได้ปาถิ่ม
ไป พอเติมเติมมันอยู่
อืมพ่อไปเติมน้ำมันแล้วก็
ไป พอกะมา
อืมเดี๋ยวพ่อกลับมา ลุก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 ขึ้นลุกขึ้นมานี่
เฮ้ย เจ็บ
ชีวิตใส่
เจ็บ
เจ็บอีหยัง
เจ็บมือหมอ
เป็นหยังคือเจ็บมือ ฮะ
โอ้ย
<laughs> อ่าถือแกงอีกแล้วนี่ เป็นหยังเป็นหยัง กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินกินตับอะไร
กินกับอะไร
กินตับตับปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกก็มี
ปลาหมึกก็ไม่
เอาปลาหมึกก็มี
ปลาหมึกก็มี
อะหยังอีกมีปลาหมึกแล้วมีหยังอีก
ของของที่เรียนตัดโบลัส
ฮะ
ตัดโบลัส
อิหยังโบราณ
มมมเรากินข้าวมมเรากินข้าวแดง
โอ้บ่ได้กินข้าวแลง
ๆกินเรียนม เรากินข้าวแดง
อืม
กินข้าวแดงๆเดี๋ยว
แซ่บปะ โอ้
ไปฉีด
หืม
อ่า เพื่อนเพื่อน
เพิ่นอยู่นั่น
เห็นมาก ไม่เห็น อุ้ย กินเค้กไปกิน
หืมกินเค้กเบิดอ่ะ
กิน จะกิน กินฝนฝนปากเขียดไห้
อืม ใจเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
ฝนเห็ดเห็ดไห้ในเฮือน ฝนให้เห็ดเห็ดไห้ ไหนไหนลูกย่า เนี่ยลูกลูกย่า ลูกย่า ไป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 ไหน ไป
หืม
ไป ไปไปไปไหนดี ไปไหน
บ่ได้ไปไสดอก
ไปหาไผ่
ไปซื้อของก่อนแป๊บนึง
ฉี่ของ
อ่าซื้อ เค เอฟ ซี
คือรีบสิ
ครับ เค เอฟซี
ที่ เรียกกินเหม็นผ้าแล้ว
กินเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเขาเบิดวันนี้ก็บ่มีขาย
อืม บอก
เข้าใจบ่วันนี้บ่มีเฟรนช์ฟราย
ใส่ ไหน
วันนี้เฟรนช์ฟรายหมด
ชี้ชี้ยังให้ที่มั่ง ที่ชี้ยัง ที่ชี้ยัง
ซื้อยาแก้ไอดอกพอดีไอ
ไม่ไม่ใช่แก่ไอ้
แก้ไอตัวละ เอาฝาแดงขวดหนึ่งแล้วก็ใบสามสิบบาทครับ จากที่เรา ทอนเจ็ดสิบบาทเลยครับ
แก่ไอ
แก้ไอพอดีไอ โอ้ไอ
แก่ไอ ไอ ได้ได้ ไปหาไผ่
อืมเมื่อแล้วบัดนี้ได้ยาแก้ไอแล้วเราก็มากินยาเนาะ
ไปหาฝนบ่
ครับ
ไปหาฝนมาก ไปหาฝนมากนี่ไปทางนี้บ่
ทางลัดทางลัดทางลัด
ทางหลัง
ทางลัด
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 ทางลัดบ่แม่นทางหลังทางลัด
ทางลัด
ครับทางลัด
ไปหาฝนบ่
หาฝนก่อน
หาฝน ไม่ยุ่ง
อยู่อยู่ไสสิมี
เอ้ย ยุ่งด้วย ไม่ไม่ไม่ให้กินหรอก ไม่ไม่ ไม่ให้
ไสสิใส่
นิดเลี้ยงคุณมือ
งัวงัวงัว
วัว
วัววัว
วัว
วัว
วัวกิน อะไร
วัวกินหญ้า
วัวกินหญ้า
อ่าวัวกินหญ้า
นี่เตียงนี่ มันจะต้นใหม่ปะ
ต้นไม้ในป่าเนาะ
ไม่ใช่
เป็นอย่างไม่ใช่เนี่ย
นี่เป็นขีขีปู คนนี้มันที่น้ำ หาง หาง อะโด
ไปอาบน้ำให้
คู่ คู่
คู่
ใช่
ปู
ใช่
ปูอะไร
คู่อะไร พูดกินกับ อะไร คู่คู่อาบอาบน้ำให้ชีวิน เพื่อนเพื่อนเพื่อนฝนแล้ว นี่ไอฝน เพื่อนฝน พ่อป้าก็ทิมอีกแล้ว พ่อเติม เต็มมันอยู่ เติม อีเอ่อคันมายังโดดเนี่ย คนรถรถมา
เอาไปไปนะ
ไป
เอา
ผมไปปะทิม
อีก
ปะทิม
ทำไม
ปะทิม